สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งมานำเสนอครับเป็นรถยนต์ Mitsubishi รุ่น G-WAGON สองจุดแปด Turbo Inter ครับ รุ่น จี แอล เอส ครับ เกียร์ธรรมดาครับขับสี่ครับ รถขับใช้งานปกติครับช่วงล่างดีครับเกียร์โฟร์ใช้งานปกติครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ภายในอุปกรณ์สวยครบสมบูรณ์ครับแอร์เย็นรถขับดีวิ่งดี หากเพื่อนๆกำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ไว้ใช้งาน คันนี้รถสวยเดิมพร้อมใช้งานเลยครับ ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ